เรามาดูกันว่าซักอบที่บราวนี่ใช้เงินกี่บาทกันนะ มาแลกเหรียญกัน ใส่ไปเลย ใครที่ลืมเอาน้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มมาที่ Browny Wash ทุกสาขามีตู้แบบนี้ให้กดเพิ่มแค่ 10 บาทเองนะ นี่น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่เลย ใส่เสร็จแล้วก็เลือกเลย ใส่แล้ว ไปซักผ้ากัน แล้วเราก็เอาผ้าใส่เครื่องกันเลย ต่อไปก็มากดเลือกโปรแกรมซักกันเลย แล้วก็ใส่เหรียญนะ ผ้าเสร็จแล้ว ผ้าไปอบกันดีกว่า